ตื่นมาคุย
อาทิตย์นี้แล้วนะคะสำหรับคนที่รักสุนัขรักสุนัขกันไหม
นี่นี่นี่รักมาก
โอ้แจ็คไป
รักมากนี่มีงานที่แบบโอ้โหน่าไปมากเลยนะคะ
ไปด้วยใกล้บ้าน
ชื่องานว่า Smart Heart นะคะ Present Thailand International Dog Show สองพันสิบหก นะคะ ตอนเรื่องลับแก๊งขนฟูโอ้ยน่ารักกันมากเลย ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่ขนเอาผู้ประกอบการสินค้าและบริการสำหรับสุนัขกว่า สองร้อย ราย มาให้บริการกับคนรักสุนัขทุกแนวนะคะ เป็นมหกรรมสำหรับคนรักสุนัขเขาเรียกว่าอันดับหนึ่งที่ครบที่สุดและดีที่สุดของเมืองไทย คือไฮไลท์ในปีนี้เขาได้ร่วมมือกับ United International Pictures นะคะ จะเป็นการนำ character ตัวการ์ตูนสุนัขที่โด่งดังอย่างดุ๊กและแม็กซ์จากภาพยนตร์เรื่อง The Secret Life of Pets เนี่ย หรือชื่อไทยว่าเรื่องลับแก๊งขนฟูมาเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการจัดงานนะคะ เพราะว่ามีการเฟ้นหาสุนัขหน้าเหมือนผ่านกิจกรรม Duke and Max Thailand Look Alike Contest นะคะ เพื่อร่วมมอบความสุขให้กับน้องหมาภายในงานบนพื้นที่มากกว่า
อุ้ยนี่ไง
หนึ่งหมื่นตารางเมตร
นี่ไง
มีการประกวดสุนัขสวยงามชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีการแข่งขันพิทบูลจอมพลังนะครับลากน้ำหนักนะมีโชว์ Exotic Bully นะครับ แล้วก็มีนี่ฮะโครงการปันของใหม่ให้น้องหมา และจะมี Lucky Draw นะที่ว่า Lucky Dog Lucky Draw ลุ้นบินฟรีครับ ไปเที่ยว Universal Studio ที่สิงคโปร์
อื
โอ้
ม
นะพลาดไม่ได้กับขาช็อปสินค้าและบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงนะราคาพิเศษลดสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้ยลดเยอะ
Smart Heart Presents Thailand International Dog Show สองพันสิบหก เริ่มแล้วครับ ถึง สาม กรกฎาคมนี้ตั้งแต่ สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม
ฮะ
ที่ฮอลล์หนึ่งและ สอง Impact เมืองทองธานี เว็บไซต์ขึ้นแล้วครับ thailand dog show
ไอ้น่ารัก
dot com หรือเข้าไปที่ Facebook Thailand International Dog Show
ชอบประกวดสุนัขหน้าเหมือนน่ะถ้ามัน
อืม
เนาะใช่
พันธุ์เดียวกันหน้ามันก็เหมือนกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่
ใช่ปะ
เฮ้ยเราไม่เข้าใจกติกาเนี่ย
เออน่ารัก
ก็ต้องเป็น
เออ
ดีอ่ะ
เป็นหาที่หน้าเหมือนที่สุดเออ
หน้าเหมือน
ตื่นมาคุย